สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกสี่ เรามีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคัน คลิปนี้เป็นการรีวิวรถแบบละเอียด คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวคลาสสิก ทะเบียนแท้ รายละเอียดมีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ ให้ดูสภาพรถโดยรวมก่อนนะครับ ก็คันนี้ก่อนอื่น เอ่อ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ในคันแรกที่ได้มาขายตั้งแต่ขายรถแนวนี้มานะครับ คันนี้เป็น Shadow Classic ตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี รหัสตัวถัง อาร์ ซี สี่สิบสี่ ทะเบียนแท้นะครับ ก็เป็นคันแรกเลยที่ที่ผมได้มาขายตั้งแต่ทำรถพวกนี้มานะครับ เพราะปกติเราจะเจอแต่ เอ่อ สรรพสามิตนะครับ ก็คันนี้เป็นทะเบียนแท้ครับ คันนี้เป็นโฉมตัวคลาสสิกนะครับ รูปร่างหน้าตาตัว เจ็ดครึ่งเนี่ย จะเหมือนกับ สี่ร้อย ทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือรหัสตัวถัง รหัสเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวอะไหล่ภายในของเครื่องไม่ว่าจะเป็นพวกคาร์บูเรเตอร์นะครับ ลูกสูบ ก้านสูบ วาล์วนะครับ บางอย่างจะไม่เหมือนกับตัว สี่ร้อย นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยคันนี้เวลาขึ้นไปคล่อมที่แตกต่างเลย ผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันหนักกว่าตัว สี่ร้อย ที่เป็นตัวคลาสสิกนะครับ นอกนั้น <coughs> อะไหล่ภายนอก รูปลักษณ์ภายนอก ผมว่ามันน่าจะใช้กันได้นะครับ ก็รายละเอียดมีอะไรบ้าง เราไปดูรถกันครับ ก่อนอื่นผมว่าโดยรวมสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสีพวกโครเมียม พวกอะไรอย่างนี้ มองผ่านๆก็เรียบร้อยอยู่นะครับ เราไปเริ่มกันที่ตัวยางก่อนนะครับ ยางสภาพดีนะครับ ข้างหน้าเป็นของดันลอป ยางแพงด้วยนะครับ ดอกเหลือเยอะนะครับ ขนยางยังอยู่ ไม่มีเปื่อยไม่มีแตกครับ ส่วนยางหลังเนี่ย เอ่อ เหมือนเพิ่งเบิกเลยนะครับ สภาพ สวย ไม่มีเปื่อยไม่มีแตกเช่นกันนะครับ คันนี้ตัดปัญหาเรื่องยางทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ใช้ได้อีกประมาณ เป็นปีขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับการขี่ตัดปัญหาเรื่องเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรไป ต่อมาก็สภาพล้อนะครับ ขอบล้อเป็นเดิมโรงงานนะครับ ไม่ผ่านการชุบหรือบิ้วใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซี่ลวดก็เช่นกันน่าจะเป็นของเดิมโรงงานนะครับ คันนี้บอกก่อนโฉม Shadow รหัสนี้จะปีผลิตประมาณ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองพันสาม นะครับ โฉมตัวสุดท้ายคือปี สองพันสาม ก่อนจะขึ้นปี สองพันสี่ จะเป็นตัวที่ร้านที่เพิ่งขายไปนะครับ รหัส อาร์ ซี ห้าสิบ ก็จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ เป็นเพลา อันนี้เป็นโซ่อยู่นะครับ ก็อายุก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ หรือ ยี่สิบ ปีนิดๆครับ ดุมล้อซี่ลวดมีเก่าบ้างตามอายุนะครับ แต่ขอบล้ออะไรก็ยังโอเคอยู่ ต่อมาก็เอาชุดสีก่อนละกันนะครับ ชุดสีโดยรวมสวยนะครับ ไม่มีตำหนิใหญ่ๆโดยรวมก็โอเคครับ ชุดสีเขาน่าจะทำมาแล้วนะครับ มีร่องรอยการทำสีมาอยู่ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะ คือบางคนอาจจะไม่ หรือบางท่านอาจจะไม่ชอบ หรือบางท่านอาจจะชอบก็ได้ แต่ว่าคันนี้เขาใส่งานฝีมือมาด้วยนะครับ ก็เป็นงานเพ้นท์เป็น Airbrush นะครับ บนถังมา เป็นซามูไรนะครับ ลายสวยอยู่นะครับ เป็นศิลปะบนตัวรถนะครับ มีงานเพ้นท์มานี้นะครับ เป็นงาน Airbrush ความเงาอะไรก็สวยนะครับ ชุดสีตีให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ไม่มีตำหนิใหญ่ๆอะไร มีร่องรอยตามการใช้งานนิดหน่อยครับ ต่อมาสภาพโครเมียมครับ คันนี้โครเมียมโดยรวมสวยนะครับ ไล่ตั้งแต่ที่หุ้มโช้คขึ้นมานะครับ ไฟหน้า กระจก คันนี้เป็นแฮนด์ตรงนะครับ เปลี่ยนแฮนด์เป็นแฮนด์ตรง กระจกมองข้างเดิมครับ ที่ปิดแผงคอเป็นโครเมียมนะครับ ท่านได้กันล้ม แล้วก็สปอตไลท์นะครับ มีประโยชน์เวลารถล้มอะไรช่วยป้องกันรถเป็นรอยได้นะครับ ฝาครอบหม้อน้ำก็เป็นโครเมียมนะครับ ฝากรอง ฝาเครื่องด้านล่าง ฝาบน ฝากระเป๋าก็เป็นโครเมียมนะครับ ตัวท่อเป็นท่อแต่ง พวกโช้คพวกคิ้วอะไรก็ยังสวยนะครับ ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟส่องป้ายนะครับ ยังสภาพดี คิ้วโช้คบังโซ่นะครับ สภาพก็ยังโอเค ฝาเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี่แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วซึมใดๆทั้งสิ้น โครเมียมโดยรวมโอเคนะครับ ท่อเป็นท่อแต่ง พันผ้ามานิดหน่อยนะครับ พักเท้าแต่งมีที่วางขากันตัวกันล้มมีสปอตไลท์ติดตั้งมาเพิ่มนะครับ ปลอกแฮนด์หัวกะโหลก ข้อไม้สภาพดีนะครับ เบาะไม่มีขาด เบาะเดิมนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ย มีทั้งนาฬิกานะครับ เวลาตรงด้วย มีทั้งวัดเทมป์มีทั้งวัดแบตนะครับสองตัวนี้ มีสปอตไลท์แยกต่างหาก มีสวิตช์ไฟหน้าแยกนะครับทำมาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูครับนะครับ สังเกตไฟหน้าปัด ในคลิปตัวเลขมันจะกระพริบนะครับ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้กระพริบนะครับ มันเป็นที่กล้องนะครับ หน้าปัดอะไรติดหมด ไฟเกียร์ว่างนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูครับอันนี้ไม่ได้วอร์มไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับเหมือนจะดังแต่ไม่ดังนะครับ ตัวท่อ ไฟหรี่หน้าติดปกตินะครับ ไฟหน้าทำสวิตช์แยกไว้ตรง นี้นะครับ ปุ่มสีเขียว นะครับ อันนี้คือเปิดไฟหน้า ถ้าเราไม่ใช้ก็ ปิดนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์สปอตไลท์นะครับ ดูในคลิปมันกระพริบใช่ไหมครับ แต่ดูจริงๆมันไม่กระพริบนะครับ โอเค แล้วก็พวกไฟเลี้ยวอะไรก็ใช้งานได้ปกติ อันนี้เป็นวัดแบตข้างล่างนะครับ ข้างบนเป็นวัดอุณหภูมิ ไฟท้ายอะไรติดหมด เดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องดูครับ มีควันขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับ รถเพิ่งล้าง เครื่องเดินค่อนข้างนิ่งนะครับ สังเกต ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไมล์ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดกิโล ผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนมาหรือเปล่านะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขายกใหม่ลูกใหม่หรือเปล่า แต่ถ้ามันติดรถมาเนี่ย มันวิ่งน้อยมากนะครับ รถเกือบ ยี่สิบ ปีวิ่ง สองหมื่น โคตรน้อยเลยครับนะครับ แต่ปกติดิจิตอลกอยากนะครับ ถ้าจะต้อง โกงเลขกิโลต้องเปลี่ยนยกลูกนะครับ อันนี้ สองหมื่นสองพัน นะครับ ถ้าใช่ก็วิ่งน้อยมาก แต่รถ ยี่สิบ ปีอย่าไปซีเรียสเรื่องไมล์ดีกว่าครับ ผมบางคนแบบ รถยี่กับยี่สิบปีถามไมล์เท่าไหร่อะไรเงี้ย บางทีผมว่า เราโฟกัสที่รถมากกว่า โฟกัสที่สภาพรถดีกว่านะครับ บางทีเลขไมล์มันเปลี่ยนกันได้ ไม่ต้องไป ซีเรียสมันนะครับ ดูสภาพเครื่อง สภาพตัวรถ สภาพองค์โดยรวมองค์รวมดีกว่า ว่ามันโอเคไหมนะครับ ก็ตำหนิ ตำหนิถ้าให้ผมแจ้ง มีเรื่องซี่ลวดแล้วกันนะครับ หนึ่งเรื่องอาจจะไม่สวยใส เท่าไหร่นะครับ เรื่องที่สอง ตัวท่อเนี่ย มีบุบตรงนี้นิดนึงนะครับ เรื่องที่สาม ตัวก้านเบรก โครเมียมมีลอก นะครับ น่าจะเกิดจากการชุบมาไม่ดี ผมว่าไม่ควรชุบอ่ะ เพราะว่าของเดิมมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ใช่ไหมแต่อันนี้มันชุบมาแล้วมันแบบมันลอกนิดหนึ่งนะครับ มีสามเรื่องนะครับ ซี่ลวด ท่อบุบ แล้วก็ก้านเบรกตรงนี้ ทุกเรื่องไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ เป็น ความสวยทางจิตใจของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าที่ร้านก็ต้องแจ้งก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านซีเรียสไม่เหมือนกันนะครับ คันนี้ Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวคลาสสิก ปีผมเดาว่าน่าจะอยู่ประมาณปี สองพัน นะครับ สองพัน สองพันหนึ่ง เนี่ยแหละ เพราะว่าตัวโฉมสุดท้ายปี สองพันสาม นะครับ รหัส อาร์ ซี สี่สิบสี่ ทะเบียนแท้ ตรงรุ่น ภาษีหมดเดือนสิงหา หกสี่ ไม่ขาดต่อ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ คันนี้ CTW Rider ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ไกลเกิน สองร้อย กิโลจากร้านส่งฟรีนะครับ ถ้าไกล ก็ลองคุยกันนะครับ บางทีก็ต่อรองกันได้นะครับ แต่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เอาง่ายๆ เรายกไปส่งให้นะครับ เรื่องระยะทางเดี๋ยวต่อรองเดี๋ยวคุยกันนะครับ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอน ทะเบียนเป็นจังหวัด จันทบุรีนะครับ คันนี้สามารถตรวจโอนย้ายเข้าภูมิลำเนาของคนซื้อได้เลยนะครับ จะย้ายป้าย เข้าจังหวัดไหนก็ได้เลย คันนี้ถ้าไปโอนน่าจะมีติดเรื่องเรื่องท่อไอเสียนิดนึง แต่ว่ามันไม่ดังนะครับ มันไม่ดังเลย เสียงมันเงียบ ผมว่าน่าจะผ่านนะครับ นอกนั้นรถองค์รวมสภาพเดิม กระจกมีครบ ไฟท้ายไฟเลี้ยวอยู่ครบ รถ โดยรวมไม่ได้ผิดระเบียบนะครับ ตัวท่อก็ไม่ดังเท่าไหร่นะครับ ทะเบียนถูกต้องพร้อมโอนนะครับ ทุกขนส่ง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider คันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ราคาเท่ากับตัว สี่ร้อย เลยนะครับ ก็สนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider เรามีรถมาตลอดนะครับ ติดตามเพจร้านได้เลย ก็มีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่สนใจหรือใครที่ อยากจะสอบถามก็ทาง Facebook ทาง ไลน์ หรือด่วนสุดโทรหาผมได้นะครับ คุยได้ทุกเรื่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ